สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามาเที่ยวมาชมในสวนจตุจักรพี่น้อง พาไปชมมีอย่างแหน่ในสวนเนาะพี่น้องเนาะ ไปชมได้เลยสวยๆงามๆนะครับในสวน ดอกไม้ดอกไม้สีเหลืองทองอร่ามงามตานะครับ สวยงามมาก สวยๆงามๆ อันนี้ก็มีอะไรตั้งอยู่ตรงนี้เออ โอ้มีโทรศัพท์ด้วยมาตั้งให้ถ่าย มีที่ให้นั่งตั้งถ่ายได้ด้วยนะครับ นี่ โอ้ทำได้เก๋ได้สวยอยู่ นะครับ สวยงามมาก อยู่ในร่มก็มีในแดดก็มีนะครับ สวนสวยๆต้นไม้ดอกไม้สวยๆงามๆ จะพามาเดินมาชม พาชมดอกไม้ในสวนอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ วันอาทิตย์ นะครับ พาเดินพาเที่ยวในสวน ว่าจะสวยจะงามแค่ไหนนะครับ ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกครับพี่น้อง ออกจากวัดก็ไปสวนไปสวนชมดอกไม้วันนี้ ก็จะพามาชมดอกไม้ ให้เพื่อนๆครับมาเบิ่งมาชมว่า สวนดอกไม้ในกรุงเทพมันเปลี่ยนมันแปลงไปหลายปานใดพี่น้องหลายสิบปีก็ยังอยู่ส่ำนี้ บ่ฮึสิพัฒนาอีกต่อไปเนาะพี่น้อง นี่คือสวนจตุจักรยุคใหม่ ยุคไฮเทคยุคใหม่ยุคไฮเทคนะครับ ว่าจะมีอะไรแปลกใหม่ ใสไรกว่าเดิมไหม สวนจตุจักรอันนี้เรามาถ่ายบางส่วนให้ชม เพราะว่า เราจะพาพาเข้าไปชม หลายๆที่ พาไปชม เว้าไทยผสมลาวโอ้ยฮา เว้าไทยพูดไทยผสมลาว ก็จะประมาณนี้แหละ ความสวยของงาม เราไม่ได้ไปไกลหรอกครับอยู่แต่ในกรุงเทพไม่ได้ไป เที่ยวที่ไหนหรอกครับพาเดินพาเที่ยวสวนอยู่ประมาณนี้แหละ ของสวยๆงามๆในสวน นี่ก็คือเขาเอามาประดับประดอยไว้ให้เห็นนะครับตอไม้ครับ ต้นไม้ตอไม้ก็มาตั้ง ให้เห็นว่า เขาก็มาโชว์ได้นะ ต้นไม้ตอไม้ นี่นะครับสวยงามต่างชาติต่างภาษาก็มาก็เที่ยวนะครับ มาถ่ายรูปให้เห็น ว่าสวยงามแค่ไหน นี่นะครับ ถ่ายให้ชมประมาณนี้ที่มองเห็นตรงโน้นก็เป็นหอนาฬิกาของสวนจตุจักรนะครับ สวนจตุจักร สวยงามมาก จะถ่ายให้เห็น อ๋อนี่ครับ สวยๆใครเห็นว่าสวยว่างามก็อย่าลืมติดตามทางช่องด้วยนะครับผมประเสริฐพาเที่ยว channel นะครับวันนี้พามาเที่ยวสวน พักผ่อนหย่อนใจ ตามอัธยาศัยนะครับเพื่อนๆสวยงามมาก ขอบคุณครับที่เข้ามาชมนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามทางช่องด้วย ผมประเสริฐพาเที่ยว channel เหรอครับ พามาเที่ยวมาชมนะครับ นี่ก็คือ สวนจตุจักรนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมนะครับผมประเสริฐพาเที่ยว channel นะครับอย่าลืมติดตามทางช่อง YouTube นะครับ น้องใหม่ ช่องของช่อง YouTube น้องใหม่นะครับ หัดพูดหัดทำนะครับ จะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้นครั้งคราวต่อไปก็อย่าลืมติดตามนะครับกดติดตามกด กดติดตามให้ด้วยนะครับผมประเสริฐพาเที่ยวนะครับ จะพาไปเที่ยวหลายๆที่หลายๆทาง น้ำ ตรงนี้ก็สวยงามนะครับปลาปูปลาเยอะแยะนะครับ นี่มันแดดจัดมันขึ้นมาไม่ไหวถ้าให้อาหารนี่ปรับปรับปรับเลยนะปลาเนี่ยเยอะมาก ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ